สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน วันนี้อาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุง ก็ได้มีโอกาสได้เอาบุญมาฝากกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสุณีสัทธาธรรม ซึ่งท่านได้พาคณะญาติโยมเนี่ยมาทำบุญกับมหาวิทยาลัยสงฆ์ได้มาออกโรงทาน ได้ถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้มากมาย ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึงความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีที่ได้มีโอกาสได้ร่วมสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์ของวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรครับผมกราบอาราธนาครับหลวงพ่อ
ก็เจริญพรท่านพิธีกร อาตมาพระครูวีระสัทธาธรรม เจ้าวาดวัดสุณีสัทธาธรรมอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นนิสิตรุ่นที่หนึ่งของมจรวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรนี้ และวันนี้ที่กลับไปหนึ่งล้านแล้วก็คือ พระครูปลัดปทุมอภโยเจ้าวาดวัดร่างบางปะกง ก็เป็นศิษย์รุ่นหนึ่งของมจรวิทยาลัยสงฆ์โสธรด้วยกัน ถ้าถามถึงความรู้สึก ของวันนี้ ก็รู้สึกมีความ ปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนว่าเราได้กลับมา ทดแทนบุญคุณ สถาบัน ที่สร้างให้อาตมาและ พระครูปลัดปทุมอภโยเราทั้งสอง ได้เป็น พุทธศาสตร์บัณฑิต โดยเฉพาะวัดล่างวัดบางปะกงตอนนี้เป็นมหาบัณฑิตไปแล้ว
โอ้
แต่อาตมาถ้าก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะครับหลวงพ่อ
อาตมาศาสนาเปรียบเทียบ
อ๋อ
วันนี้ก็นำคณะญาติโยมมาของวัดล่างบางปะกงเขาคือไก่ป๊อป
อ๋อ
ของอาตมาก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ครับ
ก็ ทุกครั้งที่มหาลัยมีงานก็จะมาเป็นประจำอย่างเช่นงานปฏิบัติธรรม ก็มาถึงสองครั้งแล้ว ก็ถือว่าวันนี้ อาตมาคิดว่าลูกศิษย์ ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกคน ต้องมีความ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ว่าเราได้มาร่วม ทำบุญเพื่อให้มหาลัยของเรา ได้เจริญต่อไป สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยถ้าผ่านบางปะกงนะ วัดล่างบางปะกงมีนกนางแอ่น
อ๋อ ครับผม
เจ้าว่าท่านสร้างนกนางแอ่นไว้ เป็นที่พัก เป็นวัดเดียวในในทั่วจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีเลี้ยงนกนางแอ่นได้
อืม
สำหรับวัดสุนีสาธาธรรมตอนนี้กำลังสร้าง สมเด็จโต องค์ใหญ่
ครับผม
ความสูงประมาณหน้าตักสิบเมตรความสูง ประมาณยี่สิบห้าเมตร ถ้าผ่านไปแวะชมได้เพราะกำลังหาสตางค์สร้างอยู่ด้วย ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้พิธีกร จงประสบความสำเร็จในชีวิต นึกคิดสมใดก็สมความปรารถนา พร้อมด้วยหล่อรวยมีเสน่ห์น่ารักตลอดไป
ครับสาธุครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังขออนุญาตรบกวนหลวงพ่ออีกนิดครับให้หลวงพ่อได้อนุโมทนากล่าวอนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญมาออกโรงทานกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวันนี้ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ขอ ให้ทุกๆคนความจริงจะบอกว่า ชุดนี้ทั้งสองวัดนี่ไม่ใช่ทีมงานแต่เป็นไม่ใช่ญาติโยมแต่เป็นทีมงานที่ทำกันประจำ
ครับ อืม
แล้วสองวัดนี้จะเป็นฝาแฝด
ครับ
เจอไก่ป๊อปที่ไหนต้องเจอก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่
<laughs>
แล้วดูแต่ละคนรูปร่างแหม จิ๊บจิ๊บ ก็วันนี้พวกเรานะทุกคนนะ เราได้มาร่วมกับหลวงพ่อกับหลวงพ่อและกับพี่ทุมถึงท่านจะมีธุระต้องรีบไปธุระ ก็ขอเหมือนกันทุกคนเหมือนเดิม อ้วนสวยรวยน่ารักมีเสน่ห์ตลอดไปทุกๆคนทุกท่านนะจ๊ะ
สาธุ
สุดท้ายนะฝากอีกนิดนึง
ครับ
วันที่ อ้าววันที่แปดพฤศจิกายนนี้ ทอดกฐินวัดล่างบางปะกงนะ กำลังสร้างมหาวิหาร แล้วก็ยี่สิบสองพฤศจิกาทอดกฐินวัดสุนีสัทธาธรรมสร้างสมเด็จโต ขออนุโมทนาสาธุการทั้งพิธีกรและทีมงานด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
สาธุก็ขอฝากข่าวเป็นบุญไว้นะครับว่าในวันที่แปดพฤศจิกาใช่ไหมครับ
อ่าวัดล่าง
ที่วัดล่างนั้นมีบำเพ็ญบุญทอดกฐินเป็นมหากุศลแล้วก็วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาที่วัดสุนีสัทธาธรรมซึ่งเป็นวัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเองก็มีการจัดบุญทอดกฐินเช่นเดียวกันญาติโยมชาวแปดริ้วหรือท่านไหนที่สะดวกที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลในการบำเพ็ญกุศลสร้างมหากุศลในการทอดกฐินเนี่ยก็ขอเชิญในวันและเวลาดังกล่าวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบอีกในครั้งหน้านะครับอ่าตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยสาธุ
อ่า อ่าเจริญพร
ครับผม <laughs> และนี่ก็จะเป็นอีกโรงทานอีกจุดหนึ่งซึ่งนำโดยท่านพระเดชพระคุณพระครูโอภาสธรรมาภินันท์เดี๋ยวอาจารย์จะได้สัมภาษณ์ท่านว่าท่านได้มีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติใจยินดีอย่างไรบ้างในการที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์ของวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรเมื่อกี้ได้ถามท่านก่อนดึงได้ทราบว่าท่านเป็นนิสิต วิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรรุ่นแรกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ท่านได้บอกความภาคภูมิใจในการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรของชาวแปดริ้วเราขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ครับผม
นะก็ถือว่ามาก็คือว่ารุ่นแรกที่ มีความภาคภูมิใจมากสำหรับออกกิจกรรมทุก ทุกๆครั้งที่มาเจอกันจ้ะ
ครับผมก็หมายความว่าวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยได้ให้การศึกษาแล้วก็หล่อหลอมคณะสงฆ์เนี่ยให้กลายเป็นกัลยาณมิตรที่มีโอกาสได้มามีกิจกรรมทางสงฆ์ร่วมกันได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาให้ลึกซึ้งขึ้นโดยผ่านองค์กรที่ได้ชื่อว่าวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรแห่งนี้ ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนักเป็นบุญที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาร่วมสนับสนุนจัดตั้งผ้าป่าในวันนี้ด้วยกันเพื่อสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์ทีนี้พระอาจารย์ครับวันนี้พระอาจารย์ได้นำมาออกโรงทานนี่มีอะไรมามาเลี้ยงครับพระอาจารย์
อ๋อก็มีส้มตำเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละนะส้มตำปูปลาร้านะรสเด็ดนะทุกๆปี นะจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเฉพาะที่โสธรเนี่ยทราบ ส้มตำจาก วัดเนินสว่างสนามชัยเขตนั้นลือชื่อ นะสังเกตดูที่ครกกับสากนะนะถ้าครกถ้าครกใหญ่สากยาวนี่ก็ใช้ได้
อ๋อ
นะอร่อยนะ
คุณภาพชัดเจนที่ครกกับสากใช่ไหมครับอาจารย์
น่าอันนั้นแหละ สากก็เป็นสากไม้พยุงอย่างดี
สากไม้พยุงด้วย
สากไม้พยุงนะสากพยุง นะพยุงอายุพยุงชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
อ๋อเป็นมงคลด้วยนะครับเป็นส้มตำที่เป็นมงคลอย่างยิ่งด้วยนะทำจากสากไม้พยุงใครกินแล้วก็จะพยุงชีวิตให้ดีขึ้น
นะจ้ะ เป็นมงคลด้วย <laughs> ยังจ้ะ อืม จ้า จ้าจ้า
พระอาจารย์ได้บอกอนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ร่วมมาบำเพ็ญบุญออกโรงทานกับพระอาจารย์ในวันนี้สักนิดครับพระอาจารย์
อืม จ้า ก็บรรดาพวกโยมที่มาก็ได้บุญกันทุกคนนะ วันนี้ดูดูแล้วเข้ามาในมหาวิทยาลัยนี่หน้าตาอิ่มบุญกันทั้งนั้นเบิกบานกันทั้งนั้นฉะนั้นปีหนึ่งครั้งหนึ่งเรามีโอกาสมาเจอกันก็ถือว่าเป็นการออกโรงทานที่มีคุณค่า นะแต่ละปีละปี ถือว่าเราได้กำไรบุญละเต็มๆนะวันนี้จ้ะ
ครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์ด้วยครับผมแล้วก็ขอแบ่งบุญนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านบุญใดที่พวกเราเนี่ยชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมกันสร้างบำเพ็ญบุญที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรแห่งนี้ก็ขอให้ท่านได้อนุโมทนาด้วยหัวใจได้รับทราบถึงบุญนี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านครับผมขอบคุณมากสาธุ
จ้ะ จ้ะ จ้าเจริญพรเจริญพร